คือผมอ่ะ มันเกิดปัญหาที่ว่าถ้าคนวิ่งออกไปไกลเกิน คอมผมระเบิดตู้มอย่างนี้ใช่ป่ะ ผมเลยแบบไปคุยกับแม่เว้ยว่า แม่ผมเปิดเซิร์ฟอย่างเงี้ยบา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 ใช่ป่ะ สุดท้ายก็คือมันจบว่าผมคิดว่าน่าจะแก้โดยการเพิ่มแรมครับแรมผม16กิก ถ้าเกิดว่ามันมีสัก32หรือ64อย่างนี้น่าจะดี ผมไปเช็คมาแล้ว DDR4 แบบ16กิกมันแค่ 1,300 เอง แบบ ของผมเป็นแบบเดียวกันนะแต่8กิก2อัน แต่แบบไอ้16กิก DDR4 มันแค่ 1,300 เอง เลยคิดว่า เผลอๆอาจจะไม่ต้องรอคนสนับสนุนมากกว่านี้เลยด้วยซ้ำผมซื้อเลยก็ได้ตอนนี้ แล้วมาอัพให้แบบทุกคนเล่น Minecraft มันๆกัน ไม่ต้องกลัวว่า เดินไกลแล้วคอมระเบิดอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวเลย ก็ต้องกลัวอยู่ดีแหละแต่ว่ามันไม่ถึงขนาดว่าเชี่ยมึงออกไม่ได้ด้วยถ้ามึงออกไปมึงจะเจอปีศาจอย่างเงี้ยต้องเล่าเรื่องหลอกเด็กอ่ะมึงเคยดูหนังปะ <laughs> พวกคุณเคยดูหนังปะไอ้หนังที่มันแบบ อะไรนะเป็น มันเริ่มมาเรื่องมามันแบบ เหมือนคนในยุคอาณานิคมอ่ะไม่มีไฟฟ้าใช้ไม่มีเครื่องจักรไม่มีไฟฟ้าแล้วกันในประมาณนี้ไม่มีน้ำมันด้วย แล้วเขาอยู่กันแบบ ใช้ถ่านใช้ไม้ใช้น้ำมันจากสัตว์อย่างนั้นอ่ะ แล้วก็เขาก็มีเล่าเรื่องว่าเชี่ยรอบบ้านรอบหมู่บ้านเรามีผีถ้าเข้าไปในป่าจะตาย ถ้าเขาเล่าว่าถ้าเกิดเข้าไปในป่าจะตาย แล้วแบบตอนท้ายเรื่องอ่ะปรากฏว่าข้างนอกแม่งมีรถแบบ รถปิกอัพอ่ะอยู่ๆรถปิกอัพแม่งขับมา ทั้งที่เราเชื่อมาทั้งเรื่องว่าไอ้เหี้ยแม่งยุคกลางอ่ะที่ไหนได้แม่งมีรถแบบ SUV แม่งขับมา <laughs> คือเราต้องทำเหมือนเรื่องนั้นแบบว่าแบบสร้างเรื่องหลอกว่า ถ้าเกิดออกไปนอก100 เมตรจากบ้านเรานะเดี๋ยวมึงจะโดนปีศาจกิน <laughs> แบบหลอกคนที่เขาเซิร์ฟมา <laughs> ต่อจากนี้นะครับ Term of Agreement ของเรานะครับข้อตกลงของเราคือเราจะเรียกคนที่เข้าเซิร์ฟ Minecraft ได้ว่าไทยเหลี่ยมครับ ที่ผมส่งไป ผมมีไฟล์ให้ แล้วก็สมัครโดยการพิมพ์ชื่อตัวเองใน Minecraft พิมพ์ชื่อตัวเองใน Twitch แล้วก็แนบรูปหน้าจอที่ จอ Minecraft อ่ะ มี3อย่างนี้ใช่ปะ สมมุติคุณส่งชื่อ Minecraft มาแบบผมไปจำได้ว่าเชี่ยคุณเป็นแบบ เกรียน Minecraft ในวัยเด็กอะที่ผมเคยเจอแล้วมันระเบิดบ้านผมอย่างนั้นคุณไม่รอดครับ แล้วถ้าเกิดว่าคุณส่งมาใช่ปะ แล้วผมจำได้ว่าแบบอันต่อมามันเป็นชื่อ twitch ไง ถ้าคุณส่งมาเป็นชื่อ twitch สมมติคุณชื่อแบบ หำตุง Channel อย่างนั้นอ่ะ คุณชื่อหำตุง Channel อย่างนั้นอ่ะแล้วคุณส่งมาใช่ปะแบบเป็นชื่อ twitch ของคุณแล้วผมจำได้ว่าในแชทอ่ะหำตุง Channel แม่งเคยแบบหูหูหำหำหนูแฮมสเตอร์วรเนตปูนผลไม้อย่างนั้นอ่ะ กูไม่รับนะครับ แล้วก็พูดเรื่องต่อมาเรื่องตลกอีกเรื่องหนึ่งผมชอบมากคุณเคยได้ยินไอเดียว่าถ้าเกิดคุณโดนแบนในเกม Fallout 76คุณต้องส่งเรียงความมาหาทีมงาน ว่าทำไมถึงอยากเล่น Fallout 76 ป่ะ <laughs> แบบผมไม่รู้พวกคุณฟังแล้วรู้สึกยังไงนะแต่ผมโคตรชอบอะเพราะ คุณเคยนึกว่า วันหนึ่งวันหนึ่งอะ วันวันหนึ่งคือคุณจะมีอำนาจให้สามารถ สั่งให้คนเขียนเรียงความส่งมาให้ได้ <laughs> คุณเคยคิดปะไม่คิดนะเว้ยผมไม่เคยคิดเลย ผมไม่เคยคิดว่าวันวันหนึ่งผมจะสามารถสั่งคนคนหนึ่งอะให้แบบเฮ้ยมึงเขียนเรียงความมาส่งกู ผมไม่เคยคิดนะครับแต่ตอนนี้คิดแล้วครับ <laughs> มันก็เหมือนกันนะ
<chuckles>
มันคือ <laughs> กูเดี๋ยวกูไปแก้ใหม่ดีกว่าไอเนี่ยเสียงมันดูกากเพราะว่ากูเป็นคนเป่าเองเว้ยตอนนั้นยังเป่าไม่เก่งเลยแล้วแบบ
อือฮึ
เดี๋ยวกูไปเอาแบบของหมอแคนอ่ะหมอแคนเก่งๆอ่ะสมบัติสิมลากูเอามาใส่อ่ะแล้วแบบ มึงเซิร์งกันทั้งมึงเซิร์งกันทั้งเซิร์ฟอ่ะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง นั่งหลังตรงนั่งหลังตรงคือทำไม มึงเห็นกูนั่งหลังงออยู่เหรอ <laughs> แบบทำทำไม
เออ พ่อมาพ่อมา
คือกูตรงจะไม่รู้กูจะตรงยังไงแล้วอะ เหี้ยอะไรวะเกิดเหี้ยอะไรขึ้นอะ <laughs> มึงสนุกเหี้ยอะไรกัน <laughs> เดี๋ยวกูนั่งหลังตรงแล้วกูนั่งหลังตรงแล้วไม่ต้องแล้ว <laughs> กูว่าแล้ว กูว่ากูเปิด cooldown ดีกว่า <laughs>
ผมมีในนั้นนะไอ้ เมล็ดทานตะวันประมาณ
อะไรนะ
ผมมีเมล็ดทานตะวันประมาณ100,000อะ
100,000หาร100เท่าไหร่
100,000หาร100ไม่รู้ <chuckles>
100,000หาร100ได้ 1,000 คือมึงจะทำไงคือแบบมึงวางแผนอยู่ใช่ปะว่ามึงจะกดส่งให้มึงจะกดส่งแบบให้กูนั่งหลังตรง 1,000 ครั้งอะ
<chuckles>
แบบถ้าเกิดว่ามึงทำจริงนะแบบเริ่มแบบครั้งที่3อ่ะกูมึงไปคนแรกเลย
พี่อยากนั่ง เฮ้ย
เฮียทรงพระเจริญ
อยากรู้ว่าเพื่อนผมดูอยู่หรือเปล่า
อะไรนะ
อยากรู้ว่าเพื่อนผมดูอยู่หรือเปล่า
อยากรู้คุณบอกให้เพื่อนคุณพูดดิครับคุณบอกให้เพื่อนคุณพิมพ์
เฮ้ยพูดไอ้เหี้ยพูดพูดพูด เป็นบ้า
<laughs> โคตรโหดเลย
<chuckles> ถ้ามึงไม่พูดพรุ่งนี้มึงเจอกูที่โรงเรียน
เดี๋ยวอันนี้
อันนี้แปลกๆนะ <chuckles>
เพื่อนมึงนี่ใครเนี่ย
ไอ้เพื่อนสนิทผมที่ผมเล่าให้ฟังไอ้ที่มันเลี้ยงอะไรก็ตาย <chuckles>
โอเค อย่าเลี้ยง Hamter นะครับผมไม่รู้คุณดูอยู่หรือเปล่านะแต่อย่าเลี้ยง Hamter นะครับ
เฮ้ยมันเลี้ยงไปหลายตัวแล้วพี่เป็น10ตัวแล้ว
เรียบร้อย อนาถ
<chuckles>
มันบอกว่า Water Wheel ตอนนี้มันไม่ได้ผลิตอะไรอยู่เลยเว้ย
อ้าว
เพราะมันหมุนผิดทาง
แย่ละ
ต้องให้น้ำไหลอีกทางหนึ่งมันจะเพิ่มขึ้นมา
เฮ้ย
เดี๋ยวขอเช็คหน่อยว่าไอ้เร็วมันกิน storage unit เท่าไหร่ แฮมสเตอร์การช่างเดี๋ยวนะ กูถามงี้นะมึงเอาเหล็กมาจากไหน
ใคร
เอาเหล็กมาจากไหน
เครื่องหรือเปล่า
เพราะเอามาจากในกล่องนั้น
รู้ใช่ไหมว่าเราขาดแคลนเหล็กอยู่
<laughs> เอ้าผมไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้จริงเหรอ
เอาก็เมื่อกี้ผมเจอเหล็กแล้วพี่บอกไม่ตื่นเต้น
ก็ไม่ใช่อย่างนั้น <laughs> ดูดิ
<chuckles>
ถ้าเหล็กไอถ้าไอ iron นี่ไม่ใช่ไอ iron nugget อันนี้ผมเอาไป iron
<chuckles>
<laughs> นักนะไม่ใช่
อะไรนะ
Iron อะไรนะ
ไอ้รอดอะไรนะ
iron nugget
มึงเอาอะไรนะ
แล้วผมขโมย iron nugget ในนั้น <laughs> 40 อัน
อืม
ตือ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  เหวยหลงเจ้าเชียนเจ แกมีความผิด ข้อหา ขโมยสินทรัพย์เหล็กของชาวบ้าน ชาวเมืองไคฟง ต้องทนทุกข์อดอยากเพราะเจ้าเอาเหล็กของเขาไปใช้งานอย่างผิดวิธี ข้าขอตัดสิน
เฮ้ย
ข้าขอตัดสินเดี๋ยวกูคาบขวานก่อนกูคาบขวานก่อน
<chuckles>
โอ้
มีขวานอยู่มีขวานอยู่
เฮ้ย
ขวานเหรอ ข้าขอตัดสิน ให้เจ้า
เฮ้ย
ถูกประหารโดยเครื่องประหารหัวแฮมสเตอร์ มึงช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย
ช่วยด้วย เฮ้ยมันตามด้วย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ย
อุ้ย
เหล็ก
หมดฟังเลย <chuckles> <laughs>
ธรรมย่อมชนะอธรรม ใช่ไหมจันจ้ามีใครไปไกลๆแล้วตาย โดยที่ไม่ได้วิ่งกลับมาแล้วตายเลย มันจะกระตุกเว้ย
อ่า
ก็คือ ถ้าใครแม่งแบบ
นาน
อยู่ๆมันขึ้นชื่อว่ามีใครตายใช่ปะแล้วเรากระตุกอ่ะ คือกูรู้เลยอ่ะ <laughs> ทำดีต่อแฮมสเตอร์ด้วยการไม่ข้ามโฆษณา2อันติดกัน ทุกคนครับผมขอนะละ ชี้ไปที่คนคนนั้น เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวเอาตามคิวนะเอาตามคิวนะ ชี้ไปที่คน2คนนั้นแล้ว ใส่สติกเกอร์ทรงพระเจริญครับ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
โอ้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 
ทรงพระเจริญ ขอบคุณนะครับ ไหน
เฮ้ย
ยังลบล้างบาปไม่ได้ ยังมันบาปของคนที่สร้างโชเวลด้วยเหล็กมันเยอะเกินกว่าที่จะล้างได้วะโทษที ไอ้เนี่ย แต่กูว่าบาปของหมอเคนเนี่ยน่าจะหนักกว่า เอลกาโต้ทำไมต้องแมวครับ
มันภาษาอะไรนะพี่
สเปน ถ้าถามวชีนี่วชีตอบแบบสเปนสเปนสเปนอย่างนี้เลย
<laughs>
คือถ้าฟังอย่างนี้อาจจะไม่ตลกนะแต่ถ้าผมบอกคุณว่าเวลาคนที่เรียนภาษาใหม่ๆอ่ะ
ไอพี่งง
แล้วได้ยินภาษานั้นแล้วจำคำได้มันจะดีกว่าปกติครับ
รู้สึกดีครับ
เฮียคนอยู่เยอะป่ะอยากเล่าเรื่องอ่ะมันมีเรื่องเล่าอยู่เรื่องนึง
ครับ ว่ามา
คือผมลงแบบ ลงคลิปบางคลิปก็ตัดบางคลิปก็ไม่ตัดแบบลงเต็มตอนเลยใช่ป่ะใน YouTube
อ๋อ
ครับ
อะไรนี่ทรมานดิ
ใช่ผมลงเต็มตอนไม่ก็ตัดบางอันตัดแบบตอนคลิปพี่คลิปเพลงเขมรเนี่ยตัด ใช่ป่ะแล้วจะบอกว่าตอนส่วนใหญ่ มีไอวชิอยู่ด้วยเว้ย
<laughs>
มีไอวชิหรือที่เราเรียกว่าน้องอินเตอร์หรือชื่อไอแซดมีคนเรียกว่าไอแซดด้วย มีไอแซดอยู่ด้วยเว้ย
เฟส
ทีนี้
แก่ละ
มันมีคอมเมนต์มา ในคลิปเพลงเขมร ว่า พี่ครับลองชวนแซดมาด้วยดีอาจจะสนุกขึ้นมากเลยนะฮ่าฮ่าฮ่า
ห้องกูผิด
แล้วแบบคือคุณฟังอย่างเงี้ยคุณอาจจะไม่คิดอะไรใช่ป่ะ แต่ถ้าผมบอกคุณว่าคลิปนั้นอ่ะมีแซดอยู่
ครับ อ้าว
อ้าว
<laughs>
มันคือไอแซด
แล้วคือผมก็คิดจะป่ะว่าถ้าเกิดผมตอบไปว่าในคลิปมีแซดอยู่ครับเขาจะอายวะ ให้เขาไปรู้เองดีกว่าแล้วผมก็ไม่ตอบ
จะเป็นผม ผมตอบนะเนี่ย ผมตอบแล้วก็ย้ำด้วยครับ
ฟังก่อน คือมันเป็นอย่างนี้ผมก็คิดอย่างไงตอนแรกว่าถ้าผมตอบเดี๋ยวเขาจะอายก็เลยไม่ตอบคิดว่าแบบเดี๋ยวสักวันนึงเขากลับมาดูเอ้ยเฮียไม่มีแซดอยู่จริงด้วยว่ะก็เลยแล้วก็ลบคอมเมนต์ไป
<laughs>
วันต่อมา ไปอีกคลิปหนึ่งคลิปโรงงานล่าสุดคลิป Minecraft
ครับ
พี่ครับโหถ้าชวนแซนมาด้วยน่าจะสนุกกว่านี้มากเลยนะฮ่าฮ่า
<chuckles>
<laughs>
ในคลิปนั้นมีแซด
อ้าว <laughs>
เชียงแฮมเชียงแฮม
เดี๋ยวนะพี่
ที่หนึ่ง
ไอ
เชียงแฮม
อะไร
อะไรนะ
เวลาครับ เวลาครับของแล้วมันกดให้มันแบบมาเป็น stack ทั้งหมดทีเดียวมันกดยังไง
กดชิปแล้วกดเมาส์ธรรมดา
โอ้ ว้า
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ รวยแล้วรวยแล้ว
เออ <laughs> ผมไม่เล่น Minecraft ปี 2010 เดี๋ยวนะ 2010 มี Minecraft ยังวะ
อ้าว Minecraft มาตอน 2009
น่าจะเป็น Minecraft แบบที่เราแบบ unplayable อะ เด็กเข้าไปแล้วแบบไอ้เกมอะไรอะ
จะเป็นเกมโง่
เฮ้ยเฮ้ยเด็กเด็กเป็ดช่วยด้วยช่วยด้วย
เป็นเกมโง่
อะไรเจอเห็ดเหรอ
ผมโดนเด็ก มันไม่ได้เจอเป็ดเจอเด็กไอ้ซอมบี้เด็ก
อ๋อนึกว่าเจอเห็ด
แต่ว่ามันเสียชีวิตแล้ว
เสียชีวิตแล้วกูต้องจัดงานศพให้มันในมึงพูดขนาดนี้
ฌาปนกิจเลย
<laughs>
ไหน ตรงไหน เดี๋ยวจะไป
ผมมีเหล็กประมาณ30ก้อนนะแต่ในบนเพดานกำแพงเนี่ยเต็มเลย
พระเจ้าช่วยเราจะรวยกันแล้ววะ
อืม ตรงไหนอะ ข้างบนเหรอ?
แต่ผมขี้เกียจนะ
อ้าว
อ้าว
ขี้เกียจผิดกฎหมายนะครับ
เอาโอเคไม่ขี้เกียจละ
โดนจำคุกกี่ปีเนี่ย
จำคุกกี่ปีเตะออกเซิร์ฟ แล้วถ้าเกิดจะเข้ามาใหม่ก็ต้องสมัครใหม่แล้วก็เขียนเรียงความ300ตัวอักษร
เฮ้ย อ๋อ
เอาบ้าคอนเทนต์สนุกตลกด้วย
แรง
555 ตลกมาก
<laughs>
ไอคนเขียนน่ะไม่ตลกหรอกไอคนอ่านน่ะโคตรตลกอ่ะ <laughs> กูอยากเป็นคนอ่านมานานแล้วไอ้เหี้ยอยากโดนสักครั้งมั้ย
เฮ้ยไม่
ผมขอโทษครับที่ไปเกรียนในเซิร์ฟ
กูโดนเกลียน
เองดีกว่า
นี่พี่ไลน์ทางไลน์นี่พี่ไม่ได้เปิดเพลงหรอ
ใช่รู้ได้ไง
เอาก็พี่บอกเปิดเพลงดีกว่า
อันนี้คือตั้งคำถาม
เอา <laughs> โอ้แค่นี้ก็เอาแล้ว
อ้าวทำไมก็อยากอ่านเรียงความอ่ะ <laughs> ในไลฟ์นี่ที่ดูอยู่นี่มีใครอยากเขียนเรียงความไหมครับ มีใครอยากเขียนเรียงความไหม
เพราะว่าจากหัวอยาก
ผมจัดให้ได้นะ
โทษครับที่หมาผม กินแมวบ่อย
โอเคมึงได้เขียนเรียงความแล้ว
เฮ้ยพี่หมาผมฟอเรสต์กัมอีกแล้ว
อันนี้เดี๋ยวมึงได้เขียนเรียงความตามอีกสองคนเนี่ย
<laughs> ผมโดนพี่กิน
โดนเกรียนโดนเกรียน
ไม่กล้าเล่นกลัวเกาะกลายเป็นเรือ
<chuckles>
<laughs> เฮ้ยพี่รีรอบที่สามก็ดีนะ
ดูมันจะกลายเป็นมีมช่องกูแล้วเหรอ
<chuckles> เรือชนเกาะ
เป็นไง
เรือไม่เป็นไร เกาะ <chuckles>
<laughs>
ผมเป็นไปแล้ว จริงๆผมเป็นไปแล้ว
เรือ
เฮ้ย
ยังไงอะพี่แบบว่า
ชนเกาะ เรือพัง ไม่ๆๆเรือชนเกาะ
เพราะสาหร่ายอันเดียว
เกาะพัง
ปฏิบัติการสาหร่ายนรกไอ้เหี้ย เรียงความภาษาญี่ปุ่นก็ดีนะก็ดีนะ
เฮ้ย ผมอยากเจอคนชื่อเฉาก๊วยจังรู้สึกเหมือนจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งของผมป่ะเนี่ย
เป็นมาหรอ
ใช่เป็นหมา
ใช่เหรอ
ชาวโค้ยเป็นชื่อหมา
เอ้ย อ่าแล้วชื่อคนน่ะ
ไว้ <chuckles>
เฮ้ยปังมึงเล่าปังมึงไม่ยอมบอกมึงเล่าให้กูมึงเล่าให้ฟังเลยที่โรงเรียนไม่เคยเล่าชื่อเขาให้ฟัง มันเลยเหรอ
เดี๋ยวนะ
นะพี่
Cover me with diamond หมายความว่าไง
เออคราฟชุดเกราะไอ diamond หนึ่งอย่าง
อ่ะ
แล้วเดี๋ยวนะเมื่อกี้ จำได้ว่าบัญญัติไว้ว่ากฎหมายที่บัญญัติไว้ใน stream และข้อความ
ปัง
อ่าโดนแล้วโดนแล้วเอาแล้ว
เมื่อกี้บัญญัติไว้ใน stream ว่า
อ้าว
เพชรเป็นสินค้าควบคุม
อ่า
อ้าว <chuckles> คุณไปขุดได้มาเยอะอะ
เรียบร้อยเป็นของรัฐบาลแล้ว
เมื่อกี้ครับเมื่อกี้ครับอะไรไปบอกมา
อ่ะได้มาเยอะ เฮ้ยเดี๋ยวนะผมได้อะไรมาเนี่ย
เสื้อ
อ๋ออ๋อ
เสื้อเกาะ
โอ้โหเสื้อด้วย
ใช่ครับ
ใช้8อัน
เอา
คุณต้องเอา
พี่เอาซี
diamond มาให้ผม8อัน
อุ๊ย ไปขุดไปเกาะ ไปขุดต่อดีกว่า
มีกำหนดไหมครับว่าภายใน
ภายในไลฟ์นี้
อะไรนี่
อุ๊ย
ถ้าเกิด stream ดับถ้าเกิดว่า
<chuckles> อุ๊ย
stream ดับนับ
นั่นแล้วอยู่ดีพี่เขาปิด stream ทันทีนี่ก็จบนะ
ว่าง่วงว่ะขอพักก่อนได้ปะ
โอ้โฮ
ไปไหน
เฮ้ยเฮ้ย ธนูปัก
เดี๋ยวนี้ผมต้องไปฝึกเขียนเรียงความไว้ก่อนไหมเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเชี่ยวิ่งไม่ได้วะ
ไปไหน ไปไหน ไปไหนไปไหน
เกิดอะไรขึ้น
ไปไหน
เหี้ย
ตัวแทนแห่งแฮมเตอร์จะลงทันแกเอง
ผมไม่เห็นภาพผมมีแต่เสียงอะตอนนี้เอ้ยผมได้ยินแต่เสียงอะมาเปล่า
อ่ะไป ไปละ
เรือเป็นสินค้าต้องห้ามนะครับทุกคนดูที่นี่
ฮะ
เรือเป็นสินค้าต้องห้าม
<chuckles>
<laughs>
อันนี้แปลกๆละ
เดี๋ยว
เรือเป็นของต้องห้ามของมหาอาณาจักรแฮมเตอร์ครับตอนนี้เมืองเชียงแฮมไม่ต้องไม่มีเรืออยู่ครับ
เพราะว่ามีอิทธิพล
เฮ้ยเดี๋ยวเอามาผมอยากพายเรือผมอยากพายเรือ
<chuckles>
เป็นสิ่งของ ทุกคนดูที่นี่นะครับทุกคนหันมาที่โรงงานของปังครับ เรือลำนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งบาป
ว้าว
บาป ที่เราไม่อาจหักล้าง
What the fuck
เรือลำนี้
อ้าว
<laughs>
ไม่ควรมีอยู่ในเมืองของเราครับ
อืม
เรือ
ทรงพระเจริญทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
<laughs>
10 นาทีจับเวลา
ฮะ
นะ
เพชรหนึ่งก้อน
หาคำตอบแล้ว
เพชรหนึ่งก้อนถ้าเจหาไม่ได้300ตัวอักษรทันที
เอา โอ้โห
อุ๊ย
ไปถึงเวลาขอความช่วยเหลือพี่ปังแล้ว
พี่ช่วยด้วยช่วยด้วย
อะไร ๆ ช่วยอะไรเหรอ?
ตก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 ไอ้เหี้ยโอ้โห villager เต็มเลยโอ้โหช่วยด้วย มึงมาจากไหนกันเนี่ย
อ้าว ลงด้วยเลย อ้าว ไม่น่าลงมาเลย
โอ้โหมึงมาจากเยอะแยะวะ
อ้าว
นี่ ขึ้นมา ๆ ๆ
แป๊บนึงนะ
เฮ้ย แล้วก็
ทุกคนเป็นพยานนะครับ9 นาทีครึ่งครับ ถ้าเกิดว่าเจหาเพชรไม่ได้1ก้อน400ตัวอักษรทันทีครับ
ปังฟาร์มพัง
โอ้โฮ
ผมจะเสิร์ชกล่องทุกกล่องในเมืองนะครับว่าในกล่องมีเพชรหรือเปล่าผมจะยึดไว้ก่อนนะครับผมจะแยกกองไว้เดี๋ยวผมจะคืนทีหลัง ถ้าเกิดเจอเพชร
นี่
เฮ้ย
ผมจะยึดไว้ก่อนนะครับ
ผมขออนุญาตถามถ้าเกิด ไม่ทันเวลานี่จะเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
300 ตัวอักษรทันทีครับ
เดี๋ยวพี่คุยเรื่องผมก่อนเฮ้ยทำไมมันต่อตัวกันแน่
<laughs> โอเคครับ
เฮ้ย มันต่อตัว
ไปติดในฟาร์มช่วยด้วย <chuckles>
เดี๋ยวพี่หันมาทางซ้าย
หาไปทางซ้าย <laughs> อะไรหาทางซ้ายทำไม
เดี๋ยวดู ตรงที่มันกองกันน่ะมาฆ่าผมหน่อย
มาฆ่าเหร
เกิดอะไรขึ้น
ดูมัน
อ
เดี๋ยว
คุณต้
นี่
Villager มันก็ตายนะ
องช่วยตัวเองครับ
เฮ้ยดูมัน
<laughs> คุณต้องช่วยตัวเองครับ
ดู
<laughs>
มันต่อตัวกันอย่างนั้นวะเฮ้ยเพชร
7 นาที 40 วิครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยสวรรค์โปรด
เฮ้ยผมได้เพชรแล้วเป็นไงล่ะ
อ้าวปังแบบนี้คุณก็ต้องไปหาเพิ่มมาสิ
เอา
ใช่ฮะอะไร
คุณทรยศ
ปังอย่าเพิ่งลืมดิภารกิจของ
แป๊บหนึ่งนะ
<chuckles>
ผมเปิดจับเวลาก่อน10
เออจริงด้วย
นาทีสำหรับปังเพชร10 เม็ดครับ
โอ้โฮ
เลยถือขวานเว้ย
หยอกหยอก
อ้าว
แล้วใครจมน้ำตายวะน่ะ อันนี้คืออะไรวาร์ปกลับบ้าน
กลับบ้าน ว้าวกลับบ้าน
เฮ้ยที่อะไรนี่คืออะไรแคร่เหรอ
พี่กลับบ้าน ฮะ
โต๊ะมันคือโต๊ะเหรอ
Table Table มันคือโต๊ะ
ไอ้เหี้ยเหมือนแคร่เลยสัตว์
เอาละ
เออ
จริงๆคุณซาซันเดีย ใช้อีกวิธีหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ว่าเราไม่พูดกันที่นี่
ไม่ <laughs> อ๋อ
โอเค
เอาวิธีแบบผมเหรอ
เอ้ยมึงอย่าพูดดิ ก็บอกอยู่ว่าเราไม่พูดกันที่นี่เดี๋ยวอยากเขียนเรียงความเหรอ
<laughs> ผมแพ้
<laughs>
<laughs> ทีนี้เดี๋ยวกูจะให้เขียนเรียงความว่าทำไมผมถึงเล่นเกมเถื่อนนะ
โอ้
<chuckles>
เอ้ยนั่นไงพี่พูดแล้ว
อ้าว
พระเจ้าส่งมาให้กูพูด
เอา
<chuckles>
โอ้ไม่เท่าเทียม เดี๋ยวผมแบบ เปลี่ยนเป็นโปรไฟล์เป็น3 นิ้ว
อ้าว <laughs>
<laughs> แฮม
อ้าว
สเตอร์ 3 นิ้วเหรอ? <chuckles>
<laughs>
ขอรบกวนขอคนในแชทต่อต้านด้วยครับรบกวนขอคนในแชทต่อต้านด้วยผมขอสติ๊กเกอร์เรารักในหลวงครับ
เฮ้ย ไม่ไอ้เหี้ยไอ้พวกคอมมิวนิสต์
เฮ้ยเดี๋ยวเกี่ยวที่อะไรวะ
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
อ่าฮะแกของข้า แกที่ของกูแกที่ของกู
นึกสภาพแบบ <laughs> บอก <laughs> เจ้าของบ้านนั่งดูด้วยนายกวิ่งมาตัดขนแกะในบ้าน
<laughs>
ผมได้สิ่งนี้มา
อยู่ไหน
นี่ใช้ไง
แล้วก็อัน
ไม่ไงต่อ
นี้
มันใช่ ไงวะ นี่เหรอ
อื
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ม อะไร มึงการโลกทำไม โอเคเดี๋ยวสองตัวนี้เป็นนายเขียวกับนายแดงแต่ คุณเตือนผมด้วยนะว่านายเขียวกับนายแดงแต่ว่า อาจจะไม่ใช่สองตัวนี้นะ ขอลองก่อน ถ้าเกิดมันรับอาชีพ มันคือนายเขียวนายแดงครับ ถ้าเกิดมันไม่รับอาชีพมันตายครับ
เหี้ย
ฮะ
งงแล้วเออ
ปกติผมไม่ค่อยดูยูทูบเบอร์ไทยเนี่ยรู้สึกว่าอันนี้มัน entertain แปลกๆอ่ะ
อะไรนะ ไม่ค่อยดูเพื่อไทย
ยูทูบเบอร์ครับ
อ๋อโอเคขอบคุณคุณนึกว่าตกใจแล้วนึกว่าดูเพื่อไทย
อืม
<chuckles>
กูใจหายแวบเลยนึกว่าเศรษฐาเอนจอยเยอร์เฮีย
<laughs>
เมื่อกี้คิดกำลังสตันอยู่ทำไมอะไรวะเพื่อไทย
ใจกูตกใจเลยอ่ะกูตกใจเลยว่ากูเอาแล้วดีเบตไอ้สัส
คือเออ
ก็เลือกมาแล้วกันถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็ทุกคนก็เลือกมาแล้วกันว่า เรียงความ300ตัวอักษร หรือว่ากลับยานใน11
อันนี้
ฟรินหน่อย โอ้ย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 เมาส์เป็นอะไรวะ
นี่เออ
โอ้โอ้มี creeper อยู่ในบ้าน มี creeper อยู่ใน
ฮะ
เดิน
อ๋อ
Flint and Steel Flint and Steel Flint and Steel ไหน
โอ้
ไงอะ
ไม่ผลักน็อตล่ะ
กูนามึนไว้กูเจออะไรแปลกๆ
บ้านมืด บ้าน บ้านคุณมืดเกินไป
อืม <laughs> creeper เดินอยู่ในบ้าน
เออ
เข้าเออ
สงสัยต้อง
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยว
Creeper
มันออกยังเฮ้ย
ลดหลังคาดีกว่า อยากอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านที่มันยังอยู่ในบ้าน
ออกมาดิมันรออยู่หน้าประตูบ้าน
มันยังอยู่
นี่อะไรอ่ะ
มันอุ้ม Creeper
What the fuck
หน้าบ้านอย่างเงี้ย
มานี่ ว้าย
อ๋อกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
โอ้ยสงสัยต้องลดหลังคาบ้านหน่อยละหลังคาบ้านมันสูงไปอ่ะไม่สวย หลังคาบ้านมันสูงไปไม่สวยอ่ะ
ใช่ ไม่เห็นเลย
รู้ก็คือหวังมากเมื่อกี้
กูเห็นแล้ว <chuckles>
เอ้ยยังมีอีกตัวหนึ่งอยู่ในบ้านอ่ะ
มานี่เดี๋ยว มานี่เดี๋ยว
ทำอะไรกันวะ
ฮะมีสองตัวเหรอเฮ้ย
ตัวหนึงอยู่ในบ้าน อ๋อ
ชั้นบน
ไม่ มีสามตัวอีกตัวหนึ่งอยู่บนหลังคา
เออว่ะไอ้ที่มันที่เห็นเลย
สามตัว
แต่
ไหนสัตว์มันมาเรียกกันนะ ที่ไม่กล้าเข้าบ้านเลยจริงๆไม่กล้าเข้าบ้านไม่กล้าเข้าบ้าน ก็หนูไม่อยู่แล้ว เป็นอะไร
ไม่น่าใช่บ้านเป็นโรงเพาะ creeper เนี่ย
อย่าขึ้นไปข้างบนอย่าขึ้นไปข้างบนเฮ้ยทีอย่าขึ้นไป
ว้าว ว้าว เฮ้ยอันนี้
What the fuck
บ้านโอ้
ไป
กลัว
ไปไปแหวง
โอ้ยเจ็บท้องเจ็บท้อง
อันนี้ผมไม่ได้ทำ
ไข่เป่าหาเลยวะ
เราจะไปแมนชั่นกันเลยไหม
ป้ายเหี้ยอะไรเนี่ย
ยกยกเอ้ยมันยกเพื่อนเหรอ
อุ้มเพื่อนได้เหรอเฮ้ยอุ้มเพื่อนได้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ย
<chuckles>
โว้ยเหี้ย what the fuck
เฮ้ยเดี๋ยว
เยอะ
เฮ้ยเขาลองหน่อยว่ามันยกมันตีระหว่างยกเพื่อนได้ป่ะ
อ้าอ้า
เฮ้ย
อ้า
วางได้จริง
ขี่ม้าส่งเมือง
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้ที่พูดเมื่อวานนี่ไม่สูญเปล่าด้วย
ยกเพื่อนได้
เดี๋ยวนะมันกดปุ่มอะไรยศอ่ะเอ้ยยก
อู อาอูอาอูอาอูอา
<laughs>
อูอา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย มึงไป โอเคผมรู้แล้วว่าผมจะยังไง
อะไรพี่โก
น่าจะตายบ่อย
โอเค
ตายบ่อยเหมือนกัน
แต่ดีนะมันกด Shift
มันกด
มันกด Shift ออกได้
ออกนะ ออก
ถ้ากดไม่ได้ทำไงวะเดี๋ยวไปตั้งให้กดไม่ได้ดีกว่า
ถ้ากดที่ก่อน
มันก็ติดอยู่
<laughs> บังคับตาย
ไม่มีความศักดิ์สิทธิ์
<chuckles> มันนึกเอ้ยนึกถึงไอ้อะไรนะแต่ว่าที่มันแบบเป็นมีชอบแบบไปเจอตัวสักอย่างหนึ่งอ่ะแล้วก็พูดว่าเป็นเพื่อนกูแล้วแล้วก็นั่นแหละ
หนูหนู
หมูหมูหมู
you are my friend now
You my friend now
หมูใครวะ
<chuckles>
อืม
ลงในหลุม
นี่มันแบกกันไปแบกกันมามันบั๊กอ่ะ
<chuckles>
โอ้ยออกหัน
เฮ้ย มัน
อ้าอ้าอ้า
เกิดอะไรขึ้น
ช่วยด้วย
อุ้ย
โอ้ ตายเกลี้ยงเลย
เดี๋ยว เอ้า
เฮ้ย
โอ้ Terminator
เฮ้ยมันกินกู อ่า
ไปแล้ว
เฮ้ยมัน
<chuckles>
มี เอ่อยังมีคนสร้างบ้าน modern ไหมใช้ควอตอ่ะ
ไม่อะ แพง
ใช่ใช่ตอนนี้คอร์สยังไม่ล้น
ก็ไม่ อานะ ก็
อืม เซิร์ฟก่อนเราทำได้นะ ว่าไม่เซิร์ฟก่อนไม่เคยมีไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น
แค่เซิร์ฟก่อน
เออ เซิร์ฟก่อนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น
เรามีเซิร์ฟก่อนด้วยเหรอ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มี เออ
ไม่มีไม่มี เออไม่เคยมี